เราเริ่มต้นกันกับเหตุการณ์ระทึกก่อนกันแล้วกันคุณผู้ชมครับสมุทรสงคราม ประเด็นก็คืออย่างนี้เรื่องนี้บังเอิญว่าไอ้รถคันนี้คุณผู้ชมฮะมันเติมน้ำมันแล้วชิ่งหลายคนอาจจะบอกเอาแล้วมันแปลกยังไงมันไม่แปลกเพราะข่าวแบบนี้มีบ่อยแต่ที่มันแปลกคือไอ้นี่ทำซ้ำซาก
อืม ค่ะ
แล้วที่มันแปลกคือเด็กปั๊มเขาไม่ยอมเขากระโดดเกาะรถแบบเสี่ยงชีวิตตามเลยดูภาพก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นี่อ้าวเล่าสิจ๊ะ
ค่ะเก๋งค่ะกระบะขาวคันนี้คุณผู้ชม
เนี่ยเห็นไหมให้เล่าปุ๊บเบอร์เลยเริ่มตั้งสติเป็น Isuzu D-Max All New ติดทะเบียนป้ายแดงและกระจกด้านซ้ายติดสติกเกอร์เด่นมากห้ามเข้า
อืม
คุณผู้ชมจำสติกเกอร์มันนะห้ามเข้า
ค่ะ
แล้วมันติดสติกเกอร์ไว้ตรงกระจกมองข้างรถเขาก็จะเด่นคือรถ
เอ
All New เนี่ยเขาดี
ค่ะ
แล้วบางคนจะพูดว่า All New เนี่ยเป็นพวกของวัยรุ่นสร้างตัว
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้พอเติมน้ำมันเนี่ยนะครับปั๊มสปีดแถวถนนพระราม2 หลังจากนั้นพอพี่เติมเสร็จแล้วพี่เบี้ยวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูนาทีถัดมาเลยเดี๋ยวเราจะเห็นว่าน้องเด็กปั๊มคือทางด้านของต้อยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังไงต่อจ๊ะ
ค่ะต้อยก็บอกว่าตอนนั้นนี่เขาพยนี่เสื้อส้มๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเขาก็มาเติมน้ำมันนอกจากเติม
นี่ อ๋อมันใส่ถังมันใส่ถัง
น้ำมันตัวรถแล้วก็เอาถังแกลลอนด้วยค่ะทั้งหมดเบ็ดเสร็จแล้วมูลค่า 4,000 กว่าบาท
คุณผู้ชมฮะเติมน้ำมันที 4,000 วัยรุ่นสร้างตัวของเราเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
นี่เอาภาพนี้ยังไม่เท่าไหร่ดูนาทีตอนที่พอเติมเสร็จเลยแล้วหลังจากนั้น
ค่ะ พยายามจะทำท่าเหมือนสแกนจ่ายเงินคุณผู้ชมแต่ไม่จ่ายค่ะเขาเบิ้ลรถออกไปจากปั๊มน้ำมันเลย
ดูนะฮะ 4,224 บาท
ค่ะ
ที่เติมที 4,000 เนี่ยนะฮะดูตอนออกเลยฮะแล้วหลังจากนั้นเด็กปั๊มเขาทำไมกระโดดเกาะใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะช่วงจังหวะเนี่ยค่ะนี่ไปแล้ว
ดูนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย
เกาะไปแบบเนี้ยแล้วรถมาสะบัดหลุดตรงหน้าปั๊ม
เฮ้ย อุ้ย ดูอีกรอบหนึ่งฮะเห็นบอกมันเติมที3แกลลอนแล้วมันเติมแก๊สโซฮอล์95 จริงๆเนี่ยเห็นบอกว่าคนร้ายสั่งเติมเสร็จตอนแรกเติมเรียบร้อยเสร็จทำทีจะมีการสแกนจ่าย
อืม ค่ะ อืม
แล้วที่ภาพไปช้าเนี่ยเพราะอะไรไหมฮะมันคุยโทรศัพท์อยู่30นาที
ค่ะ
นี่ฮะเติมน้ำมัน3ถังนะฮะ
อืม
30 นาทีจนกระทั่งเมื่อไหร่จะจ่ายเสร็จมันชิ่งทิ้งเลยล่าสุดเอาเด็กปั๊มก่อนนะฮะทางทีมข่าวช่อง8ของเราคุณผู้ชมครับไปเจอกับทางด้านของคุณต้อยเป็นพนักงานเด็กปั๊มโดยล่าสุดเราก็ถามต้อยบอกต้อยเป็นไงเพราะต้อยเขากลัวว่าเขาต้องจ่ายเองเขาก็เลยตัดสินใจกระโดดแบบไม่คิดชีวิตตายเป็นตายฟังเสียงต้อยดูก่อนฮะ
ค่ะ ค่ะ
5จ้าเขาบอกว่าเติมน้ำมัน95เต็มถังจ้ากอกกิโลนจ้า หนู
แล้วยังไงครับ
ก็ขึ้นไปเติมข้างรถกระบะค่ะเพราะว่า95เต็มถัง3กิโล
แล้วยังไงต่อเล่าอีกครับ
ก็เติมไปเรื่อยๆจ้ะ เราบอกเต็มถัง 95
แล้วเขาเติมอะไรอีก
แล้วก็เติมดีเซล ใส่รถ500แล้วก็เติมครั้งที่สอง300 370จ้ะ
ที่ระหว่างรอเติมอ่ะ
ก็ เขาทำท่าเหมือนลุกลี้ลุกลน
ครับคนนี้คือคนที่เติมที่ปีนขึ้นมาบนกระบะน้องอีกคนคือถัดถูกไหมฮะ
ทำท่า
ใช่ค่ะ
ถัดคือคนที่เกาะเลยคุณผู้ชมฮะแล้วถูกกระบะสะบัดเนี่ยนะฮะวันนี้ตัวถัดเองเนี่ยก็เล่าให้ฟังเหมือนกันคุณผู้ชมฮะแล้วก็บอกเจ้าตัวเองได้รับบาดเจ็บด้วยเพราะร่างครูดกับพื้นฟังเสียงถัดคนเกาะกระบะหน่อยฮะ
วันนั้นตกใจอ่ะ ตกใจเลยกระโดด ขึ้นรถเขากะว่าไม่ไหวแล้วก็ปล่อยมือเลย ลงจากรถเขา
ไม่กลัวตาย
โอ้โหคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้วพี่วันนั้นอะ โอ้มันตกใจอะพี่ก็คิด เงินตั้ง 4,000 อะก็กลัว
นี่ฮะเงิน 4,000 เขากลัวเขาต้องชดใช้และคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมที่ผมบอกสติกเกอร์ข้างรถห้ามเข้าตำรวจชุดสืบไปเจอว่าไปเจอรถปิกอัพคันหนึ่งจอดอยู่หน้าหอพักแล้วเกลี้ยกล่อมให้ออกมาไม่ออกมาคุณผู้ชมฮะดูรถฮะนี่จอดอยู่หน้าหอพักปรากฏเขาเจอสติกเกอร์คำว่าห้ามเข้าหลังจากนั้นเลยพยายามจะตามเรียกคนในหอพักผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายณัฐวุฒิสุดท้ายไปเจอแกลลอนน้ำมันด้วยดูนะฮะลองฟังเสียงหน่อยฮะ
อืม ค่ะ
ขออนุญาตเคลียร์กับเจ้าของบ้าน
บอกแล้วเขาไปเอาเลย
ตำรวจก็บอกไหนตามเจ้าของบ้านมาหน่อยจะขอบุกเข้าไปหาณัฐวุฒิเจ้าของรถและดูนาทีตอนบุกเข้าไปเลยฮะและจับปรากฏเจ้าตัวแซงเป็นลมดูนะฮะ
มึงไอ้ตูดหมาเอ้ย ชกคุ้มหลัง ทำไมทำอย่างนี้เมื่อกี้อยู่ห้องไหน ห้องสุดท้าย ผมยกแค่ผมกลัว ลกไปเดิน
ไหวไหม
จะเป็นลมไหมเหรอ
ไหวไหมได้เรียกกู้ภัย
เหยียดขาไปเหยียดขาไป
ไม่เรียกนะ
เหยียดขาไป เฮ้ยเอาไปนี่ให้เอารถยนต์มารับนี่ เรียก
ครับรถมา
โทรให้ใครเอารถยนต์เข้าซอยสวนแก้วนี่มา
ไม่เป็นไร เลยซอยมาเลยซอยมา พี่เอาขึ้นรถผมครับเขารู้ผมเขารู้นี่ รถกระบะ
โชคขับ
ชมสโลภาพกลับไปใหม่ตอนจะเป็นลมฮะนี่
นี่
ไหวไหมได้เรียกกู้ภัย
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ล่าสุดดูประวัติฮะที่บอกมันแปลกคือพี่ทำจนเป็นนิสัยหรือถ้าพูดแบบบ้านๆคือทำเป็นสันดานหรือเปล่าคุณผู้ชมดูนะฮะก่อเหตุระนาวเลย
อืม อืม
6 9 วันที่ 9 นี่เบิ้ล2 ครั้ง 13 14 แล้วก็ 16 คำถามคือพี่เติมน้ำมันไปทำไมตั้งเยอะ
อืม
เขาสงสัยว่าเติมแล้วไปขายที่อื่นแล้วเบี้ยวในแต่ละที่ส่วนปั๊มนี้เนี่ยนะฮะโดนไป
ค่ะ
4,200 กว่าบาทล่าสุดตำรวจเช็คประวัติและแจ้งข้อหาลักทรัพย์โดยใช้กลอุบายโดยใช้ยานพาหนะอ้าวจบเรื่องนี้ตำรวจตามจนเจอนะฮะออนิว